Bedroom and put a gym in his backyard instead.
สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับ
Punch that numbers, Larry.
รายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีต กลับมาระลึกความมันและ
Here are our punch stat numbers to give you an idea of how active these fighters are, but keep in mind that these numbers
ความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวัน พุธทางเพจ กีฬาเดลินิวส์แล้วก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ
were
26 ปี ที่แล้วครับศึกมวย
assembled against completely different kinds of oppositions.
ชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของสถาบัน WBO นะครับซ้าย
Gonzalez
มือเจ้าของตำแหน่งแชมป์
fighting a lot of fighters who
ครับริดดิกบิ๊กแดดดี้ โบนะครับ
were as anonymous going in as they were coming out.
ส่วนขวามือก็คือฮอร์เก้ หลุย ส์กอนซาเลสนะครับ
Bowe fighting a higher caliber of fighter.
ยักษ์จากคิวบานะครับ
And
คู่นี้ชกกันไปเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนครับปี
jabs, look at this, a remarkable statistical coincidence. Both have
1995 นะครับที่
big jabs,
MGM Grand ในลาสเว กัส
punishing jabs when they use them
รัฐเนวาดา
correctly.
สหรัฐอเมริกานะครับ
Rules of the bout with our unofficial ringside scorer, Harold Lederman.
เป็น การป้องกัน ตำแหน่งแชมป์โลก ไฟต์แรกนะครับ
The Riddick Bowe, Jorge Luis Gonzalez fight is scheduled for 12 rounds.
ของริดดิกโบ ครับหลังจากได้แชมป์
There is no standing 8 count.
ของ WBO ครับมาด้วยการเอาชนะที
The 3 knockdown rule is in effect.
โอเฮอร์บี้ไฮ ครับ ต่อย ชนิดที่ว่านับแล้วนับอีกครับเมื่อ
Only the referee can stop the fight,
เดือนมีนาคม
and you can be saved by the bell only in the last round.
ในปีเดียวกันนั่นเองนะครับ
Jim.
Beautiful, Harold. And now let's see if Jorge Luis Gonzalez is going to...
ก็ บนเวทีครับพิธีกรก็เจ้า
Ladies and gentlemen, welcome to the featured bout of the evening as Spencer Promotions,
เก่าครับไมเคิลบัฟ เฟอร์ครับ เมื่อ 26 ปีที่แล้วนะครับมวยคู่นี้
the MGM Grand, and your undisputed,
นี่ ต้องบอกว่าเป็นการเจอกัน ของ 2นักชกที่แหมรูปร่างใหญ่โตมโหฬาร
undefeated king of beers, Budweiser. This bout's for you.
ครับ
Present
นี่คือผู้ท้าชิงในวันนั้นครับมา
12 rounds of boxing for the WBO World
พร้อมทรงผมนี่แหมขัดใจบิดามารดาจริงๆครับฮอร์เก้
Heavyweight Championship.
หลุยส์กอนซาเลส
This bout is sanctioned by the Nevada State Athletic Commission Chairman Las Vegas.
ขณะที่เจ้าของ ตำแหน่งแชมป์โลกนี่เป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทสมัยที่2แล้วนะครับ
Let's get ready to
สำหรับริดดิกโบแล้วก็เนี่ยครับประโยคทองของไมเคิลบัฟเฟอร์ครับ Let's get ready to the rumble ครับมาเหมือนเดิมครับ
Introducing first, fighting out of the blue corner,
นี่คือ
wearing red, trimmed in gold and weighing 237 pounds.
ยอดมวยสากลสมัครเล่นนะครับของทีมชาติคิวบานะ ครับ
He's a native of Cuba,
ประสบความ สำเร็จมากมายครับ
who now lives and trains right here in Las Vegas, Nevada,
ในเมื่อครั้งที่ยัง สวมเฮดการ์ดสวมเสื้อกล้ามชกมวย
and has a professional record
สากลสมัครเล่นในรุ่นซุปเปอร์เฮฟวีเวทนะครับ
of 23 consecutive victories without a loss.
เป็นเจ้าของ เหรียญทองแพนอเมริกันเกม2 สมัยครับ
He scored 22 KOs. Ladies and gentlemen, introducing the #1 ranked heavyweight challenger in the world,
แล้วก็วันนั้นนี่เป็นรอง แชมป์โลกอันดับ1ของ WBO ด้วยครับ
the undefeated
ยักษ์จากคิวบาครับ ยังไม่เคยแพ้ใครครับฮอร์เก้
Jorge Luis.
หลุยส์กอนซาเลสครับ ชนะ 23 น็อกถึง 22 นะครับสำหรับสถิติในวันนั้นนี่มันน่ากลัวจริงๆครับ พลังกำปั้นของแกนี่ไม่เข้าใครออกใครครับขณะที่แชมป์โลก
And his opponent across the ring, fighting out of the red corner,
คนนี้ครับแหม ในวงการมวย ชั่วโมง นั้นนี่ก็ไม่ต้อง
wearing white, trimmed with blue and weighing 243 pounds.
สาธยายสรรพคุณกันได้มากครับ อย่างที่เรียนครับว่านี่คือแชมป์โลก
He comes to us from Brooklyn, New York.
สมัยที่2 ของเขาแล้วครับสมัยแรกนี่
This 1988 Olympic medalist now has a professional record of 36 victories,
ครองแชมป์ โลกด้วยการเอาชนะอีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์ในไฟท์ที่ หลายคนยังประทับใจครับ
By knockout against only one defeat,
แล้วก็เสียคืนกลับไป ให้โฮลิฟิลด์นะครับ
and he has captured two world championships.
ก่อนที่จะมาได้แชมป์โลกของ WBO เนี่ยครับ
Ladies and gentlemen, presenting the reigning WBO World
สถิติวันนั้นนี่ชนะ 36 แพ้ 1ครับน็อก30ครับ
Heavyweight Champion,
บิ๊กแดดดี้ครับริดดิกโบ
Riddick Big Daddy Bowe.
แล้วก็อย่างที่เรียนครับวันนั้นนี่เป็นการเจอกันของ2นักชกยักษ์ใหญ่ครับ ริดดิกโบนี่ 196 เซนติเมตรครับฮอร์เก้
They begin round one.
หลุยส์ กอนซาเลสนี่ 201 เซนติเมตรครับ
And let's see if Bowe wants to brawl or box.
ตัวใหญ่จริงๆส่วนคนที่3บนเวทีนั้นตัวกระจิ๋วเดียวครับ มิสเลน
Both fighters starting out with the jab.
เป็นผู้ตัดสินครับของการบน เวที
What happened to all that fire that was supposed to happen?
โบกางเกงสีขาวครับยกที่1 เริ่มแล้วนะครับ
Finally left out.
Well, Gonzalez is a fighter who doesn't like to come forward, is uncomfortable doing so.
แล้ว ก็ คู่นี้นี่ก็ต้อง บอกว่าแหม ก่อนชกนี่ก็เหมือนกับว่า
So
แค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ
Eddie Futch said to me yesterday, George, Riddick's going to have to make the fight. He's going to have to go forward and pressure Gonzalez.
จริงๆเราเคย ต่อยกันด้วยนะครับคู่นี้นี่ในสมัยที่ ชกสมัครเล่นนะ
They believe that Jorge Luis Gonzalez has never been pressured in his 23 pro fights, and he'll see something entirely different tonight.
ครับใน ก็เรียก ว่าศึก แพนอเมริกัน เกมครับเมื่อปี 1987 นะ
Big right hand over the top by Bowe, glancing blow.
ครับ
One thing about it,
ปรากฏว่า
Gonzalez has had knockouts, but he never had a knockout from long range.
ในปีนั้นนี่แพนอเมริกัน เกมนี่ฮอร์เก้หลุยส์กอนซาเลสเป็น
He wants you to come to him, and he throws short punches.
เจ้าของเหรียญทองนะครับ แล้วก็ในเส้นทาง
He doesn't take advantage of his superior reach.
นี่ ชนะริดดิกโบนะครับ ต่อย 2 นับ
Bowe should not follow this guy to the rope.
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปชนะเลนน็อกซ์ลูอิส
He throws short punches for a guy with long arms.
ด้วยนะครับเรียก ว่าในระดับสมัครเล่นนี่โอ้เขา คือ
But Bowe thinks he's better off inside because he's such a good inside fighter for a big guy, George.
เบอร์ต้นๆของ โลกนะครับ ขณะที่ริดดิกโบนี่แหม สมัครเล่นนี่ไม่ประสบความสำเร็จเท่า
No, but he is not.
ที่ควรนะครับโอลิมปิกปี 1988 นี่ก็ได้แค่เหรียญเงิน
This guy has amazing reflexes,
นะครับในรุ่นซูเปอร์เฮฟวี
Gonzalez, and he hits you with short chopping punches.
เวท ไปแพ้เลนน็อกซ์ลูอิสนั่นแหละครับ
Not with.
So you think the counterpunching style could really operate to Gonzalez's advantage?
โดนขวาโบไปหมัดแล้วเอียงครับ
Hard right hand by Bowe.
เอาละครับ
Gonzalez wobbled into the ropes.
เปิดยกแรกมา สถิติที่ผ่านมาของกอนซาเล สก่อนหน้าไฟนี้นี่
Riddick working inside where he wants to be.
ต้องบอกอย่างที่เรียน ว่าน่ากลัวจริงๆนะครับแต่
Now Gonzalez leans on him against the ropes.
ว่า หลาย คนก็วิจารณ์ครับว่า คู่ต่อสู้แต่ละคนของกอนซาเลสก่อนหน้านี้นี่แหมสุกรเนื้อแดงทั้ง
Ray Payne, an American amateur, is the only man,
สิ้นนะ ครับว่าอย่างนั้น
according to Jorge Luis Gonzalez, who ever knocked him down.
ขณะที่ โบนี่
But he's on the verge of going down right now
เสือสิงห์กระทิง แรดครับบวกขวากัน
as Riddick Bowe deals the right hands in round one.
แหมตัวใหญ่ๆนี่ ต่อยกันแต่ละที หวาดเสียวทั้ง เวทีครับ
Riddick Bowe doing an excellent job, but you just don't want to follow a puncher.
โบเดิน จ้วงเลยครับดึงหลบอัปเปอร์คัตขวา
This guy can throw one of those wild looping punches and drop you.
แน่นอนนะครับว่านี่คือไฟ ที่ฮอร์เก้หลุยส์กอนซาเลสนี่เจอคู่ชกที่กระดูกขัดมัน
It's time to work his left jab. Gonzalez,
ที่สุดแล้วครับ
like I said, wherever there's a lot of smoke, generally there's a whole lot more smoke somewhere else.
เป็น เบอร์ ต้นๆของ มวยเฮฟวีเวทในยุค นั้นด้วยซ้ำนะครับ หลายคนนี่ก็บอ
Gonzalez may or may not have his legs back.
กว่านี่คือ
Bowe looking for a way to walk inside again.
นักชกเฮฟวี เวทที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่สุดครับในการเป็น
Lands the left jab, just misses the right hand behind it.
ยอดมวยครับ ยิง ขวาเข้าไปหมัดหนึ่ง
Gonzalez ties him up.
รูปร่างดีน้ำหนักหมัดดี
Now there's a hard right by Gonzalez, but Bowe comes right through it.
basic ดีครับ ยิงขวาโอ้ โห กอนซาเลสคามุมอยู่ตรงนี้ครับโดน
Bowe's had a hard time throwing that overhand right with smaller Guys, but it seems that Gonzalez is right there for those right hands.
เข้าไป ตัดลำตัว แล้วก่อน ชกในคู่นี้นี่
Overhand right.
ช่วงโปรโมท
Eddie Futch told Bowe, when you get Gonzalez to the ropes, forget about his head and go to the body.
นี่ ด่ากันแบบ จะกินเลือดกินเนื้อครับ แหม
They don't want to give Gonzalez an opportunity to counter coming off the ropes.
กอนซาเลสนี่ถึงขั้นบอกผมจะฆ่าครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
Hard right hand coming up and under by Jorge Luis Gonzalez.
ในงานแถลงข่าวนี่ มีสาด
Riddick Bowe should make this boy get out in the middle of the ring.
น้ำใส่ กันมี ทำท่าจะสาว กันนะครับ
He's had more success out there. You lay on the ropes, you're going to do what this guy does.
เรียก ว่า
He just sits back there,
แหม หลายคนก็บอกว่าไม่ใช่การโปรโมทซะด้วยครับคู่นี้นี่ไม่ชอบขี้หน้ากันจริงๆนะครับ
waits to chop you with a right hand.
A rough first round for Gonzalez, but he survives it
เอาครับ โบดัน กอนซาเลสติดมุมอยู่ตรงนี้ครับ
and keeps firing at the end.
หมดยกมีเหล่ครับมีเหล่กอนซาเลสนี่โดน ไปเยอะนะครับยกแรกนี่
Now we'll see a smile from Gonzalez.
ดูกัน ต่อครับยกที่
In round one, Bowe landed 13 of 16 jabs, 81%.
2นี่กำหนด 12 ยกนะครับ มวยคู่นี้
So he's got an inviting target when he throws the jab.
อย่างที่ว่ากันไปก็ว่าในการแถ
Now Gonzalez starts out with his own jab in round two.
ลงข่าวหลายครั้งนี่ โอ้โหทำท่าจะสาวกันเลยครับ ช่วงหลังๆนี่
Wasted a lot of energy and didn't get a finish.
คณะกรรมาธิการมวยรัฐเนวาดานี่แถลงข่าวทีนี่ต้องเอาฉากมากั้นนะครับ
Now Gonzalez backs up,
ฉากเป็นกระจกใสครับ
uses left jab, invites Bowe to come on in.
มากั้นกลางเอาไว้ครับ ให้ทั้งคู่
Pretty soon you're going to see Bowe tremble a little bit with right hand.
นี่ ปะทะกันนะครับ
Yeah, but Riddick is clocking Gonzalez with
ก่อนชก1วัน แถลงข่าวก็แถลง
that jab. I mean, he snapped Jorge's head back twice more in this round.
คนละ ช่วงนะครับแยก กันชั่งน้ำหนักก็แยกกันครับ
And now Riddick bowls Gonzalez into the ropes.
ให้มาเจอ หน้ากันไม่ได้ครับจะสาวใส่กันทุกที
Step back. Keep the punches up. Come on.
แต่เนี่ยครับพอขึ้นเวทีมาแล้วนี่เราแล้วครับจะต่อยกันก็เต็มที่เลยครับ
Following his puncher, you never follow a puncher.
ทีนี้เนี่ย โบขยับเข้ามา
You don't stand up there and make him think about throwing good shot.
วันนั้นนี่27นะครับริดดิกโบอายุ
All right, one step back. Come on. Hey, hey, hey.
ปีนี้ใน53แล้วนะครับขณะที่ฮอยหลุยส์กอนซาเลสนี่วันนั้น30ครับ ปีนี้นี่56แล้วครับใกล้แสยิดเข้าไป ทุกที
Right hand lead for Gonzalez.
Two hands are free in there.
He seems to remember to throw the jab in the first 30 seconds of each round and then forgets about it from that point forward.
นี่เป็น มวย คิวบานะครับ เขานี่ ก็อย่าง ที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่าเขาเป็นสุดยอดของ เรียกว่าระดับแนวหน้าครับของวงการมวยสากลสมัครเล่นของ
Bo is allowing Gonzalez to lean on the back of his neck.
คิวบานะครับชนะ ตำนาน อย่างเทโอฟิโลสตีเฟนสันมาแล้วนะครับ
And when you're throwing hard shots, that starts to wear you down a lot more than you need to be going down.
สมัยสมัคร เล่นนี่โอ้โหกวาดมาหมดครับโดนขวาโบเองมาหนึ่ง
Will Mills Lane take care of that for him?
แล้วก็
I don't think so.
กอนซาเลสน
Mills Lane is thinking, hey, as long as they're covered up, I don't have to jump in there.
ี่ ลี้ ภัยนะครับเรียก ว่า ไป ชกในทัวร์นาเมนต์ที่ฟินแลนด์เมื่อปี
Bowe is falling for the wrong thing.
1991 ครับแล้วก็ลี้
So you're saying that even though Riddick is dominating the fight and dealing out a lot of punishment, he's making, in your view, mental errors that could hurt him later on.
ภัยครับ เรียกว่า ออกจาก แคมป์แล้วก็หนี มาที่สหรัฐเนี่ยครับมา turn pro ครับบวกกันโอ้โห
That's true.
ฮุกซ้ายโบเข้า
You don't follow a punch and then you don't let a puncher see.
หน้าไปหมัดหนึ่ง
He's holding him by the head.
กอนซาเลสนี่โดนแต่ละที นี่ปล่อย
Once you throw hard shots, you grab him by the head and it takes all your juice out of your legs.
ผมข้างหลังแกนี่ ปลิวไสวครับเห็นชัดดีเหลือเกิน อัปเปอร์คัตขวาอีกหมัดหนึ่งโดนอีก โบนี่มาด้วยความ
Bowe still doing most of the damage in these exchanges and landing at close range.
แค้นเลย ครับ เอา มิสเลนเอายังไงครับแยกโบทุบ เอา โอ้โหกอนซาเลส
It's deteriorating into a brawl.
ถ้าจะแย่ครับโดนเข้าไปหลายหมัด โบนี่ไม่มีรอดูจังหวะใดๆทั้งสิ้นครับกระแทกแยบ โดนขวาอีกหมัดหนึ่ง
Hard right hand by Bowe.
กอนซาเลสนี่ เชื่องช้าเห็นเลยครับ
That time Lane did take Gonzalez's hand off the back of Bowe's neck.
ความ แค้นมันแน่นอกครับแหม
Gonzalez has had a lot of amateur fights
ตอนต่อยสมัคร เล่นนี่ก็แพ้ มาแล้วครับมา
where he's had to hold by the ropes,
เจอกันในมวยอาชีพนี่ก็ แหมก่อนชก
hold by the head, so he's in
โดนด่าถ้าไม่มีชิ้นดีครับ โบจ้วงแล้ว
his element. If this fight goes 4 rounds, it's going to catch up with both.
กอนซาเลสนี่โอ้ไม่หนีออกจากมุมตรงนี้นี่อันตรายนะครับแหมโบ มาแต่ละหมัด
Come on, step back. Come on, come on, get it.
ตัวก็เท่าๆกันเนี่ยครับ โดนแยบซ้าย2หมัดเข้าหน้า จ้วง
Bowe quicker with the jab and following with the right hand.
วันนั้นนี่ดิดิโบหนักกว่านิดหน่อยนะครับ243ปอนด์ ครับขณะที่กอนซาเลส
Gonzalez not yet finding the counterpunch opportunity he'd like to have.
มา 237ปอนด์โดน เข้าไปหมัดหนึ่ง หมดยกโอ้โห หลายกันนานครับกอนซาเลส โดนเข้าไป
In that round, it looked like Riddick Bowe I haven't heard Eddie Futch so animated in the corner for a long time, so
แหมหน้าตาจากก่อนชกนี่ที่ดูแหม
even this 84-year-old jockey is riding this big horse.
คมเข้ม ขรึมเหลือเกินครับ ตอนนี้ในแววตาที่เริ่มมี
You know, Eddie told me yesterday that there was a time when he worried about whether Bowe really cared anymore, but he's decided that
ความกังวล แล้วครับกอนซาเลส ตอนนี้โบ นี่ไม่สนแล้วครับเดิน
that's no longer a concern, that Bowe is reinterested in his career, and therefore he, Eddie,
จ้วงอย่างเดียว ก่อนชกนี่ได้รับการวางตัวเป็นต่อนะครับสำหรับริดดิก
is not wasting time trying to get him back to the heavyweight title.
โบ
Gonzalez, he's weathered the storm.
ประมาณ
His jab is working now.
อัตราของลา สเวกัสนี่ให้แทง5
If he doesn't get too overconfident, he can turn the momentum anytime.
จ่าย 12 ครับ
Step back. Don't hit on.
He's weathered the big storm.
Gonzalez's corner telling him between rounds, use your left, go back to the jab, it's God's gift to you.
ยิงขวาไปอีกหมัดหนึ่ง
Bowe just missing with the right hand over the top.
ก็เป็น ต่อนะครับแม้ว่าแหมตอนต่อยสมัครเล่นนี่จะแพ้มา
No, wait a minute. Quit punching on the break.
บิวสเลนบอกแยกให้แยกหน่อยครับ ดุไปหนึ่งทีครับริดดิกโบ ย่างสามขุม
Now here's the familiar posture for Gonzalez, leaning against the top rope, inviting Bowe to come in.
เข้าไปใหม่ กระแทก แยบลำตัว อยู่กับเชือกอย่างนี้นี่ อันตรายนะครับกอน
Bowe is landing good right hands to the body.
ซาเลสนี่
Though he's losing a lot of energy, those right hands to the body
ชกมวยมา
he's throwing is going to take some energy away also.
ถึงตรงนี้นี่ก็
Again, the Eddie Futch prescription, when Gonzalez is in this position, forget his head, keep hammering the body.
เชื่อว่าเขาคงไม่ค่อยได้โดน อะไรหนักๆ แบบนี้นะครับ 23 ไฟที่ผ่านมาของกอนซาเลสนะครับ
Now at this point, Riddick Bowe should be a bit more conservative with his right hand.
ขณะที่โบนี่ผ่านมาทุกรูปแบบแล้วครับ
Hard jab by Bowe.
2 ไฟกับอีเวนเดอร์โฮลิฟิลนี่โอ้โหหนักๆทั้งนั้นครับ
Gonzalez with a chance to be busy against a guy who's throwing a lot.
หนีบครับกอนซา เลสนี่
Somehow it's just not in Jorge Luis Gonzalez to crank up a large punch output.
ยก 3 โดนเข้าไปเยอะนะครับ กระแทกแยบ
He's mostly a one punch at a time guy.
He's waiting around for one good shot.
คู่ต่อสู้ ของ กอนซาเลสก่อน หน้านี้ที่พอจะมีระดับอยู่บ้างนี่
But let me tell you, he has enough power.
ก็จะมีอย่าง
That one good shot could turn everything around.
เรนันโดสไนป์นะครับอดีตผู้ท้าชิงระดับผู้ท้าชิงแชมป์โลกเหมือนกันนะครับในยุคของลาลีโฮมสู้เลยครับแหมโดนขวาไปอีกหมัด
Perfect landing of the right hand for Bowe.
หนึ่ง นั่งเชือกไปแล้วกอนซาเลส
Gonzalez taking Bowe's punches better now than was the case in round one.
ทุบ กอนซาเลสนี่แหมขวาไม่ออกครับ
I think Gonzalez just did not expect Bowe to have that kind of power early on.
รับอย่างเดียวครับยก นี้
Punch the punch him. Come on, here we go.
He's felt it now and sees it coming a little better, huh?
That's right.
คือ ก่อนชกนี่เอ็ดดี้ฟัชนะครับ
Bowe is starting to just bump into his shoulder
เทรนเนอร์ของโบนี่ก็บอกครับว่า
and fall on the rope.
ก็รู้อยู่ครับว่ากอนซาเลสไม่กล้า เดินเข้าใส่โบแน่ครับเพราะ
Gonzalez, if he's in the kind of conditioning he's supposed to be in,
ว่ากอนซาเลสนี่จริงๆเป็นมวย
weather the storm by fourth round,
กึ่งๆจังหวะ 2 ด้วย ซ้ำนะครับ
Step back, hey.
he can turn that corner.
เพราะฉะนั้นนี่โบ
You're grabbing too much. Come on.
สั่งโบเปิดเกม
Bowe is now got to start landing body punches, body punches, body punches.
เต็มที่ เลยครับ เดินจ้วงตั้งแต่ยกแรก มาถึงยก3ตรงนี้นี่มา กอนซาเลสนี่ดูครับทำได้ แค่กอดนะครับ
Not much fat on Bowe tonight. You're right, Larry.
โดนเข้าไปเยอะ
He looks better than he has at any time since November of '92 when he took the title from Holyfield.
ลักษณะท่าทางนี่แหมไม่เหมือนก่อนชกเลยครับก่อนชกนี่แหม
I think Bowe let this guy fool him into being over-aggressive too early.
เก๋าจริงๆครับกลาง <laughs> ว่ากันอย่างนั้น
He should have allowed this fight to kind of materialize as it went on.
แหมพอชกเข้าไปดิโอดูครับโดนเย็บซ้าย โบโกนเตีย
Look at that jab knocking a 237-pound man backward.
ไปอีกแล้ว
This is the well-schooled Bowe
ก่อน ชกนี่เอ็ด
we used to talk about, using that left hand and letting things happen after that.
ดี้ฟัส ขออภัยครับ เป็นทางร็อกนิวแมนนะครับผู้จัดการของ โบนี่ไป
He was a dropout from that.
On the graphic, the wide margin by which Bowe is outlanding Gonzalez and punch that numbers.
complain นะครับ ไปเขา เรียกว่าไปร้อง เรียนกับคณะกรรมาธิการมวย
Round four begins.
รัฐเนวาดาด้วยนะครับเรื่องของเวทีชกเนี่ยครับ
It's a scheduled 12 round.
Bowe is doing an excellent job of spinning,
ร็อกนิวแมนบอกว่าแหมกอนซาเลสนี่จะมา พิงเชือกแบบนี้นะครับเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็
bobbing and weaving. This guy, Gonzalez, is a trap fighter.
พอเขาไป ตรวจสภาพ เวทีชกก่อนชก 1 วันนี่เขาบอกว่าเชือกเส้นบนมันหย่อนไป
If you don't get right back,
ครับ
you go to the left and you come back to the same position.
ทำให้ก่อนชกนี่แหมต้องมา
You don't go to your left instead of your left.
ขันเชือกเส้นบนให้แข็งขึ้นมาอีกหน่อยครับ
He'll catch you.
Gonzalez came perilously close to landing that straight right a few moments ago.
ก็ละเอียดกัน ขนาดนั้นนะครับ มวยระดับ
He has landed a couple of good jabs here, beginning well in round four.
โลกครับ ไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับทุก กรณีครับ
There's blood coming from Gonzalez's mouth.
โดนขวาไปหมัด ฮุกซ้ายดึงหลบไปได้หวุดหวิดนิด เดียวครับ
Both fighters hitting coming out of a clinch there,
ยืดแยบ
and both landing.
ยังเหมือนเดิมครับกอนซาเลสถอยเข้าเชือก
Bowe with a hard right hand to the top of the head and another to the chin,
โดนอัปเปอร์คัตไป หมัดหนึ่ง ครับโดนเยอะครับเริ่มจะเป่าปาก
but this time Gonzalez doesn't wobble,
เลยครับโอ้โหยกสี่
Riddick Bowe
just backs up against the top rope.
is smelling some finishing now.
โบจ้วงตามอำเภอใจเลยครับตอนนี้มากอนซาเลส
He's smelling it.
But if he doesn't finish it,
โดนไปอีก 1-2
Oh, but I'm telling you, once the guy starts to smell that kind of power and knowing that he's living the punishment,
โดนอีกครับ โอ้ โห
it's hard to turn him out.
ดูโครงเคลง
good straight left hand by Bowe.
พิลึกครับพยายาม จะโยกศีรษะหลบครับกอนซาเลส
Gonzalez having some difficulty now.
โดนซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหไหวไม่ไหวครับ
Bowe landing constantly to Gonzalez's head.
หลายขนาดเลย ครับยก 4นี่ชุดใหญ่
Referee Mills Lane is looking deep into this now.
มิวสเลนนี่เหมือนจะพ ยายามจะจ้องแล้วนะครับว่า
He's not only watching the punches, he's watching the
แหมไม่ค่อยจะ โต้เลยครับกอนซาเลส
no return by Jorge Gonzalez.
Come on.
ไฟนี้นี่รับค่าตัวการันตีไป 300,000 เหรียญนะครับกอนซาเลสส่วนโบได้ไปการันตีเป็น1 ล้านเหรียญครับ
Bowe is just beating him up inside
ดูวงในนี่โบก็ตอดไปเรื่อยครับ
without return.
The
Work out in it.
กอนซาเลสนี่ได้แต่เกาะได้แต่
major difference is Bowe has been landing that good left jab.
กอดนะครับ ดิ่งขวาโอ้โห คนละเรื่องกันลักข้างล่างเวทีเลยครับกอนซาเลสนี่มาขึ้นมา ข้างบนแล้วนี่
Gonzalez has been paying attention to the newspapers.
ดูครับ
He'll realize
ทำอะไรไม่ได้ครับ
that he needs to worry about quick stoppage
โบ นี่เรียกว่ากดดันครับไม่ให้หายใจหายคอ
in a state still reeling from the The death of Jimmy Garcia.
กระแทกแยบโอ้โห เอาไงครับกอนซาเลสโต้ขวามาหมัดหนึ่ง
Bowe landing at will as Gonzalez leans against the ropes.
ตอนนี้นี่ กลายเป็นเป้าเคลื่อนที่ไปแล้วครับ กอนซาเลส พยายามจะโต้ว่าคัดไม่โดนอีก
Now Gonzalez tries to counter and Bowe just
ฮุกซ้าย
thuds away. That right hand over the top is landing every time, George.
ว่ากันว่าเนี่ย
This looks like the heavyweight champion of the world, Riddick Bowe now.
โบนี่เป็นมวย ที่ ข้อกังขาเดียวของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นครับแต่ว่ากันว่าไฟนี้นี่ไม่มี
From the heavyweight champion, folks. Riddick Bowe looks like the heavyweight champion of the world.
ปัญหาเลยครับ เขาให้สัมภาษณ์ก่อนชกว่าเขามีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะครับพอๆกับไฟที่เขาต่อยเวนเทอร์รีฟิลด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแหมคู่ชกตรงหน้าเนี่ยเป็นคนที่เขาเหม็นขี้หน้านะครับว่ากันอย่างนั้น กระแทกแยบ ยิงขวาโอ้โหกดเข้าไปเนี่ยครับ
Another landslide scoring round for Bowe.
ยกนี้นี่แหมเหมายกเลยครับโบ
And Gonzalez is taking quite a pounding
18 ยังได้ ครับคะแนนนี่เอาเลยครับปลายยก
as he sticks to his strategy of leaning against the ropes and throws very few punches in return.
กอนซาเลสเอายังไง ครับ ไหวไม่ ไหว อยู่กันตรงนี้ครับไม่ไปไหนโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งหมดยกครับ อ้าวโบ <laughs> ไม่หยุดครับจ้วง
Bowe risking disqualification there,
มันเขี้ยวครับโอ้โหดูครับ
and that was a stupid move.
นี่จะโดนจับแพ้ฟาวได้ง่ายๆนะครับแหม
Exactly.
ระฆังหมดยกแล้วก็ยังมันเขี้ยว
And if I was the referee, I would not allow him to get away with it.
โอ
He's winning a fight.
้แต่นี่ครับโอ้โห
He doesn't need that kind of stuff.
สภาพ ยกสี่นี่
Shouldn't the referee have been there between them?
ข้างเดียวเลยครับปากนี่อม หมากไปแล้วครับกอนซาเลส
Yep, so you got to be, you're right.
Harold Lederman.
And no fewer than 5 Nevada State Athletic
ดูครับ ช้ำไปหมดแล้วครับหน้านี่ยก 5ครับว่ากันต่อ
Commission officials gathered around Gonzalez's corner to peer at him as his seconds worked on him.
ที่มุมกอนซาเลสเมื่อช่วงพักยกนี่โอ้โห ทั้งแพทย์ ทั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปดูกันใหญ่ครับ
Riddick Bowe is going about this in a workmanlike fashion.
ว่าไหวไม่ไหวครับ
He goes back to the body, even after doing a lot of damage in the prior round.
Harold, give us your scorecard officially.
เรียกว่ารับเหมาข้างเดียวครับกอนซาเลส 4ยกที่ผ่าน
Okay, Larry, once again, 40-36, 4 rounds to nothing, Riddick Bowe.
มา นี่ครับ คะแนนของฮาโรเลเดแมนครับเป็น
One thing I don't understand is how Mills Lane can talk to Jorge Luis Gonzalez if the man doesn't speak English, and he
อันนี้เป็นกรรมการเก่า นะครับแล้วก็ มาเป็นทีมงานของ HBO ครับให้นั่งให้คะแนนอย่าง
keeps talking to him. But in any case, Riddick Bowe is fighting an absolutely great fight as I see it.
ไม่เป็นทางการอยู่ข้างเวทีด้วยครับ ก็เรียกว่าเป็นสีสันนะ ครับใน
He couldn't be doing any better.
Harold, you know as well as we do, Gonzalez speaks a lot more English than he lets on.
การถ่ายทอดสด นะครับก็ บอกว่า 4 ยกที่ผ่านมานี่ไม่มียกไหนที่โบ แพ้เลยก็เรียกว่าเต็ม10ทุกทั้ง4ยก ครับ
Gonzalez starting to come to life a little bit in round 5. Round 4 was dreadful for him.
บวกกันโอ้โห
Bowe landed 53 punches by punch stat numbers.
ไป เผลอไม่ ได้นะครับ
Gonzalez landed 6.
หมัดกอนซาเลสนี่ตูมเดียวก็เลิกได้เหมือนกัน
There's another rocket left hand by Riddick Bowe. He's sharp tonight, George.
I'm telling you, the missing ingredients has been that long left jab by Riddick Bowe.
ขยับ เข้ามาครับโบ กระแทกแยบ
Jorge Gonzalez has the reach advantage, but he doesn't use it. Stands back there and waits for one good shot.
แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนี่แหม เรียกว่าแชมป์โลกเฮฟวีเวทของโลกนี่กำลังจะ เรียกว่ามีแผนนะครับที่จะ แหม
Hard to believe he didn't go down.
ต่อย ล้ม แชมป์ รวบแชมป์กันอีก
If I was the referee, I would not allow Gonzalez to take that many right
ครั้งนะครับ
Like that, I just wouldn't allow it.
แชมป์ IBF ตอน นั้นก็เป็น
Hard to believe he didn't go down on that one.
ของไมเคิลบู เรอร์นะครับ
That was a shot.
ขณะที่ไมค์ไทสันนั้นตอนนั้นก็
Just wouldn't allow him to catch too many like that.
ออกจากคุกมาแล้วนะครับ
Would you stop it on the next one?
Yeah, if he gets caught like that and stands up like that, he's a brave fighter. It's going to take a lot more to get him down than what's necessary to get
เพราะฉะนั้น ก็เรียกว่า เส้นทางทำมาหากินของริดดิโบ
what ordinarily gets a guy down.
หรือว่าผู้ชนะของคู่นี้นะครับ เปิดกว้างแน่นอนนะครับ
Don't let him get killed.
Can you let heavyweights go a little bit longer than fighters
แต่ดูถึงตรงนี้แล้วแหมกอนซาเลส
No, probably.
in lower weight classes?
ลำบากครับ
No, you just don't. Heavyweights can do more damage.
Yeah, but very few heavyweights throughout history, George, have suffered serious head injuries
Riddick.
ได้แต่เกาะ ได้แต่กอดครับ
in the ring, in fights, maybe cumulatively over a career, but there's very few that have suffered serious injuries.
ยิงขวา กอนซา เลสนี่ชกมวย สมัครเล่น 200 กว่า
Well,
Well,
ไฟต์นะครับ 220 กว่าไฟต์นี่
let's not see one tonight.
we don't want any history to be made tonight.
แพ้แค่ 15 ไฟต์นะครับ
Hard right hand by Gonzalez, but not a lot of snap in his punches now.
แล้วก็ขึ้นมาชกมวยอาชีพ 23 ไฟต์นี่ชนะ
See, Riddick Bowe is hitting good hard shots, but he's not knocking this guy out.
รวดครับ หลายคนก็มองว่า แหมนี่แหละครับ
When you can incur that much punishment, that's when the damage sits in.
เป็น ว่าที่ แชมป์โลกครับ แต่ว่าไฟต์นี้เนี่ยครับ อ่วมไปแล้ว ครับ
Riddick Bowe is starting to blow his nose a little bit.
เจอของ จริงเข้าไปครับ ยิงขวาโอ้โหโบดึง หลบแล้ว โต้ขวา อัปเปอร์คัต ปลายยก 5แล้วนะครับฮุกซ้าย
Riddick Bowe with the right hand to the ribcage. Gonzalez
แรงคนละทีดูครับ
still fighting.
เรือกำเดาก็ทะลักโดนซ้ายขวาของโบเข้าไป อีกยิงขวาอีกหมัด
Wide open with that right hand.
หนึ่งโอ้โห
He takes another right hand shot.
งนเงินสิ้นดีครับกอนซาเลสตอนนี้
Wobbles away. Lane looking closely. Fifth round coming to a close.
มิสเลนนี่จ้องดูครับ
This guy's got the right
ตาไม่ จับโฟกัสเมื่อไหร่นี่ดูต้อง
height for Riddick Bowe.
กระโดดขวางนะครับ
Comfortable with that height. Throws the right
He's going to eat one more right hand before the bell rings.
กอนซาเลส
No, he's not.
หมดยกครับ ดู ครับสโลสเลเลยครับ
This fight could be stopped
ชุดใหญ่ครับ
between rounds. It's conceivable.
ขณะที่โบนี่แหมสบายๆ
This is a fight that he has wanted for his entire life.
ครับเดินเข้ามุม ยกที่ 6ครับดูกัน ต่อ
He staked his whole life on it.
มวยคู่นี้กำหนด
So he is being as brave
12 ยกนะครับแต่ว่า ยก 7 8 9 10 11 12 ไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ
as it's possible to be in the face of this onslaught.
But he's being profoundly ineffective, too.
แล้วก็เป็นจังหวะน็อกเอาท์ที่แหม เฉียบขาดเหลือเกินครับดูครับว่าจบ
In round five, Bowe landed 34 punches.
อย่างไรใครอยู่ใครไปครับ
Gonzalez, who landed 6 punches in the preceding round, only landed 9
เดินหน้า ต่อครับโบ
in round five.
ยก4นั้นยำใหญ่ครับยก5ก็
Gonzalez is lasting strictly on heart now.
ดูว่า ได้ครับก็เรียกว่าได้ทุกยก เลยครับโบนี่
Has nothing else left but his heart.
กอนซาเลสนี่จะชนะนี่ต้อง ฮึด
And if he's able to land one of those good right hands,
สุดๆ เลยครับถึงตรงนี้
boy, that heart is will really get pumped up.
กระแทกแยบ เจอของแท้ครับเจอของจริงระดับแนวหน้าเข้าไปนี่
Gonzalez, by and large, trains himself.
ไปไม่เป็นครับกอนซาเลส
Our interpreter, Hector Garcia, says he's getting no useful advice in the corner between rounds.
สถิติมี ไว้โชว์อย่างเดียว ครับแหม โบพุ่งเข้าไปต่อยผิด
So he's pretty much on his own in here.
One step back. Come on, hey, one step back here.
And for the first time, Bowe shows some signs
อ้าว มีชักศอกครับแหม โบ
of running out of gas.
บอกเอายังไงครับเอาจะเอาอย่าง นี้ <laughs> แหมเดินเข้าไป
Well, he's just tired. And sometimes at one point it looked like a fight that's going to go on and on.
แหมหันหลัง มีชักศอก
You got to pace yourself, and you got to do something other than throw punches. So Bowe hasn't put that in his repertoire yet.
โบ ย่างสามขุมเข้าไปอีก ครับ
Bob and weave, touch,
กอนซาเลสดูครับ
touch and go.
ออกหมัดมา ดิ
It's the only thing missing.
แทบจะไม่
And when you're a good puncher like he is, but yet not a devastating knockout puncher, you got to learn how to mix it up a little bit.
เหลือน้ำ หนักเลยครับจะเป็นการเกาไปแล้ว ครับ ดูครับ
Come on, work out, work out.
And of course, while Gonzalez
แรงมันไม่เหลือครับโดนไปเยอะเหลือเกิน
gets, according to our interpreter, Hector Garcia, little advice in his corner between rounds,
ฮุกซ้าย วงในนี่ก็ไม่ได้เกาะ เฉยๆนะครับโบนี่มีตอด
Bowe's listening to Eddie Futch.
นิดๆ ตอดหน่อยตอดไปเรื่อยครับ
On paper, that looks like a big advantage.
เอาครับ ยิงขวาเต็มเต็มฮุ กซ้ายหมัดไปเลยครับ
Here it goes.
โอ้โหกอนซาเลส
That should do it. That should do it. That's the first time Gonzalez has been down as a pro.
หลัง จากแหมโดนมาเยอะนะ ครับหมัดเผด็จศึกครับเต็มเต็ม เลยครับ
And if he gets up from this, he fools me.
7
No, Mills Lane doesn't bother to complete the count.
เรียบร้อยครับ ไม่ต้องนับถึง 10 ครับนับแค่7นะครับนิวซีแลนด์ ก็ยุติการชกครับโอ้โหทำให้ริดดิค โบครับเอาชนะ
Another terrific right-hand shot for Riddick Bowe.
ไป
And
ด้วยเวลา
I got to tell you, Larry,
1 นาที 50 วินาทีครับ
I wasn't sure we'd ever see him look this good again.
ของยกที่ 6 ครับ เด็ดขาดจริงๆครับ
He needed the challenge.
สำหรับหมัดน็อกเอาท์ของริดดิก
He was getting too many easy opponents.
โบนะ ครับ
He was getting careless.
เรียกว่าโอ้โหรับเหมาไปเลยครับ
Can't give a
ฮอร์เก หลุยส์ กอนซาเลสหลังจากนั้นนี่เขาก็
feet a fighter setups and setups and setups, a good fighter, and expect him to stay sharp.
ไม่เคยได้ ขึ้นมาเป็น ระดับแนวหน้าอีกเลยครับ
And
แพ้มากกว่าชนะ ด้วยซ้ำนะ
this brings him back to the top.
ครับสำหรับ
This is what
ฮอร์เกหลุยส์กอนซาเลสหลังจากไฟต์ นี้นะครับ
we saw in him in Holyfield.
Left and right, and the right hand is a beauty.
แพ้ทีมวิเทอร์สปูแพ้รอสปูลิตี้ครับโอ้โหดูครับขวาเขาเต็มกรามเลยครับ
Gonzalez actually kind of stepping up forward into that right hand, George.
ซ้ายหมัดหลังนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ขวา หมัดแรกนะครับดูอีก มุม
So for the fans at home, they'll always remember wherever there's a lot of smoke, there's
จ้วง เข้าไปครับ
There's smoke.
a whole lot more smoke.
หลับตั้งแต่ กลางอากาศแล้วครับ
All right, and on the last angle, we'll show you the knockout in real speed so you can get a sense of the precision of
ก็ ฮอร์เกหลุยส์กอนซาเลสนี่มาเลิกมวยเอาในปี 2002 นะ
this right hand blow.
ครับ
See Gonzalez lean a little bit forward and just take it.
ดูครับ เต็ม
He's had just too many of them all night.
ขณะที่ริดดิกโบนี่ก็
Ladies and gentlemen, referee Mills Lane
ในภายหลังก็
reaches the count of 10
สภาพ ร่างกายก็ไม่ดีครับโดยเฉพาะ2 ไฟกับแอนดรูโกโลตานี่โอ้โห
at 1 minute and 50 seconds of round number 6.
เกือบเอาตัวไม่ รอดครับ
The winner by knockout victory
แล้วสุดท้ายก็แขวนนวมไปไฟสุดท้ายที่ต่อยนี่คือ
and still
2008 นะครับ
WBO World
นะครับนี่ก็คือชัยชนะของริดดิกโบครับ
Heavyweight Champion,
ป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้นะครับแต่ภายหลังก็สละตำแหน่งของ WBO ไปนะครับเพื่อไป ชกกับอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ในไฟท์ที่ 3 นะครับ ครับและนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่
Well, George, the strategy is to string enough
ไหนก็โปรด ติดตามนะครับหรือว่า
impressive performances together
อยากดูคู่ไหนแนะนำมาได้ครับจัดได้จะจัดให้นะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดี
for Bowe to
ครับ
return to the level of people's champion. You said earlier.